แค่มันเป็นแบบกุ้งค้างคืนซื่อๆนี่นะมันบ่แม่นว่ากุ้งนั่น
อืม
ตำอยู่บ่เฮ้ย
หึ
ตำบ่หรือขันเลย
แล้วแต่แล้ว
คันโลดแหละ
หืมข้าวเนาะ
อืม มัน
ขั้นบีบนั่นอยู่บ่ขั้น
อย่างปะ เจ๊จ้ะ
บีบเลยเนาะ
หึ
ขั้นต้องบีบนั่นเนาะ
แล้วแต่ผู้เฮ็ดดอก
ไปถามหมู่ผู้บ่เฮ็ดได้
เออ
เอาที่ถนัดเลยนะบ่
แม่นแหละ
กินได้เบิดบ่
แม่นแหละ
กินได้เบิดจำเหตุ
ขั้นได้ว่าเจ็บตีนใช่ปะ
พอทำไม เห็นบ่
ฮะ
พอทำไม
บ่
ไว้ลวกกินน่ะแม่
เด็กลวกบ่เฮ้ย
ผู
ลวกว่าจะก้อยบ่
้บ่กินหั่นเด้
ลวกกินผู้เดียวนี่แหละ
เอ้ยป๊อบหั่นเด้ เดี๋ยวป๊อบเลยซะ
มาตับหลัง
เดิน รดน้ำบ่มัน
บ่ พดเมื่อวาน
นะติบข้าวข้างหลังน่ะ
แล้วพอไปลงมือ น่ะหลายเติบอยู่เอาละ
ใส่หลายเด้อหอมเอาไว้ใส่เป็นอันนี้
ก้อยเนื้อตอนเที่ยงวะ
อืม
เมนูยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง
ใช่แล้วนะเก็บมาหน่อยแม่
ก้อยกุ้งเด้อจ้ะเด้อ
นี่หยัง
ใบบักเสริมน่ะ
ผักสะระแหน่
ใช่
สะระแหน่มันบ่ใส่ก็บ่คักแล้วเนาะ สุดอยู่หั่นแหละ
สะระแหน่ไม่ใช่สะระแหน่
ลาบสะก้อยบ่คักสะระแหน่ บ่เอาหั่น บ่มัก
อืม สันพ่อข่อยออกไปเพื่อนเจ้ายามใดข่อยเห็น แบบนี้เนาะ
อืม
ย้อนบ่มักนี่เนาะ
อันเด้อบ่วงเด้ออัน บ่เสียมือได้คน
มันบ่คันดิ
มา
บ่คันก็ได้
เจ้าชั่วชวดชวดมันว่า
บ่น้ำมันออกดิ มันบ่แข็งแล้วบ่แซ่บแล้ว
เฮ็ดโลดซะ
ใส่แล้วจอก
จะคั้นก็คั้น
นะ
หึ
น่ะบ่วงนะ เออ
อันนี้มันก็ได้แต่ซาวซื้อแล้วอันนี้
เอาคั้นเขาสิคั้น
กินน้ำปลาเพื่อนเนาะ
อืม
พอไปกินทิพรส
ใส่ลายนัวลายชูนัว
ใช่แหละ ผง
ผงอยู่กระปุกน้อยเทิงพุ
มันให้แยกบ่ต้องแยกหัวมัน
แยงหยัง
มันให้แยกบักพริกออกซะก่อนมันว่า
แยงเอาให้หยัง
แม็ก แยกหัวมัน
เออ
ยันเขาใส่เผ็ด
อ๋อ
แบบเขามักเผ็ด
ค่อยใส่หวานนี่ก็ซองบ่วงบ่ได้ยังบ่เผ็ด กินยังบ่หวาน หมูนะเผ็ดบ่ล่ะจะกินซีมหวานบ่เผ็ด
กุ้งก้อยก้อยกุ้ง
ต้องกินดอกเขาเจ้านะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินก้อยกุ้งเด้อบัดนี้
กุ้งเต้นบ่
ไม่เต้นเลยจ้ะ เมนูมีแต่ก้อยกุ้ง มีซำนี้ก็กินซำนี้
แม่งก็อยู่กินเนาะ
บ่าวพลไซคนเก่าคนเดิมมากคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย
มามาไปดิพี่น้องกินข้าวนำกัน
มื้อนี้มีงานรวมด้วยช่วยกันจ้า ซำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
นั่งบ่เต็ง
กินข้าวก่อนเด้อจะบ่ทันเขา